สี่สิบนาทีเพราะมันไปทางนี้ตรงไปเลยทางนี้ขึ้นไปเลย
ไปง่ายไปไม่ยากหรอก เออมึงให้ป่าพาไปสิ
ถ้าป่าพาไป
เรียบทางด่วน ตรงไปเลยแล้วก็ไปถึงตรงแยกไฟแดงไอ้ตรงอะไรนะไอ้ตรง
แต่บิ๊กก็
ถ้าจะไปเอายาอย่างเดียวมันก็
ไม่ใช่คือแต่ว่าแต่ว่านั่งแท็กซี่ไปก็
ถือว่าไปเที่ยวด้วย แท็กซี่แพง
หนึ่งสองสามสี่
ไปกลับก็ประมาณ
ห้าร้อย
อืมห้าร้อยสองร้อยห้าสิบไปสองร้อยห้าสิบกลับสองร้อยห้าสิบแพง
มันพาไปเส้นไหนวะ
เปิดไปง่ายแล้วรู้จักทาง ก็กูรู้แบบ
ก็ไปไปง่ายไปขากลับ
ขากลับ
แข่งกัน
อย่าซื้อโจ๊กหน่อยโจ๊กก็ไม่มีขายหา
โอ้รถแข่งเนี้ย
เขาลงมาช้าจ้า
เราไปคุยหมูว่าถามกูนะต้องแต่งตัวเสร็จเก้าโมงสิบนาทีแล้ว
หนูจะพาไปเที่ยว
อืม หนูว่าเลยบอกว่าว่าอยากไปเที่ยวทะเลเขาเลยโทรกลับมึงจะไปเที่ยวทะเลกูเห็นมึงลงแต่ว่าไปน้ำตกไม่ดีกว่าระวังอันตรายหมูหมูจะมีน้ำหรือเปล่าเอาแล้วบอก ก็ไอ้ชายมันไปมา มันบอกมีน้ำเยอะแล้วก็ที่พักหลังเบ้อเร่อเลยสวยมาก
ดูดน้ำขี้หมาใส่แอร์ แขก
หนูบอกหมูแน่ใจหรือเปล่าว่าจะไปน้ำ
สองสี่
มันตั้งค่าอะไรชอบเด้งกลับ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
เออเสื้อตัวนี้
ห้าหกเจ็ด
ซื้อมานานแล้ว
แปด
มันใส่ไม่ได้ไง
อะไร
มันใส่ไม่ได้ เมื่อก่อนใส่ได้ก็เลยไม่ได้ใส่
หมูว่าโทรถามหนูว่าใคร แถวนั้นใครขายรถบ้านมั่งกูถามว่าทำอะไร เขาจะซื้อรถบ้าน
ไม่ทำอะไร
จะเอาไปให้ไอ้
การแสดงมา
คน ญาติต่างจังหวัดญาติใครใช้
เรียก การแสดง
หนูก็บอกว่ามันต้องมีนะแต่ไม่รู้รถบ้าน
ต่อไป การแสดงที่เป็นเพชร
ไอ้ฝนมันจะขายซีวิกหรอ
เออ
เท่าไหร่
เอาการแสดง
ขายให้โน้ตมาสองแสนเก้า
เหรอถามสิ
แกตังขายอยู่นะ
ถามสิขายเท่าไหร่
ติดแก๊สด้วย
เออถามสิพี่พี่นายถามสิขายเท่าไหร่ถ้าขายถูกถ้าอย่างนี้นะหนูซื้อนะซื้อเลย
ประหยัดด้วยรถไม่เคยโดนชนด้วย
อ่า
เนี่ยมันโทรมาหาหนูเมื่อเช้าให้หนูหาให้บอกว่าโทรพี่ฝนอยู่จังหวัดใช่ไหมบอกใช่บอกพี่ฝนจะขายไปพี่กูฟังไม่แว่วนะกูจำไม่ผิดว่ามันจะขาย
ขายพี่ไม่เอาพี่อยากได้รถใหม่แต่รถพี่หลนไม่เคยโดนชนเลย
เออ ใช่หนูบอกว่าถ้าพี่ฝนเขาขายก็จะซื้ออยู่จะเอาจะขายหรือเปล่า
ไม่เคยเลย แล้วติดแก๊สแล้วด้วย
หนูก็ถามว่าเออมันติดแก๊สแล้วนะบอกจริงพี่ฝนมันจะขายอยู่เปล่าแต่เขาจอดแล้วแต่กูไม่รู้ตอนนั้นเขาขายตอนนี้ไม่รู้จะขายเปล่านะ
เก้า
แต่เห็นว่าคืนร้อยจะขายให้โน้ตแต่ว่าไม่รู้ไอ้โน้ตจะมีตังค์ซื้อหรือเปล่า
เหรอ บอกจะขายให้หนูบอกเอาเลย
หก
จะซื้อเลย แต่หนูไม่รู้จะซื้ออะไรหนูมันหมายถึงป้ายแดงเพราะว่า
เข้าไปที่ E X File Explorer
ป้ายแดงที่ต้องขายหาตรงนั้น
กดดาวน์โหลด
พวกอยากได้รถ
ก็คนเป็นงบคนประหยัดก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาไปซื้อรถคนหนึ่งว่าจะเอาอะไรบ้าง
มันไม่ได้ซื้อใช้เองด้วยไง มันจะซื้อให้ญาติ
กดแตกไฟล์
สารประโยชน์ใครก็ไม่รู้
เฮ้
โอ้พี่ฝนนะเขาจะขายอยู่ผมไม่รู้ว่าเขามาขายตรงไหน
แตบซ้ายไปที่
ขายอยู่แหละถ้าจะขายทัน
รอบรอบ
เออแล้วขายไหมว่าเขาขายไหมแล้วขายขายหรือเปล่า ขายเลย
คงจะเป็นหลังปีใหม่แล้วมั้ง เพราะว่าหลังปีใหม่ไม่ได้ใช้รถอะไรมากมายแล้ว
ไปที่หน้าแรก
ถามว่าพี่ฝนขายไหม
เพราะว่าหลังปีใหม่แกจะให้หนูให้ร้านหนูแต่ว่าหนูไม่มีตังค์ซื้อรถหรอก
ไปที่เกม
แกล้งหมึกหมึก
ทำตามเลย
ถาม
แกล้ง
ซื้อเลยนะ
กดวาง
เจเจ
ตามไปเลยว่าซื้อถ้าถ้าถูกสักพักเข้านะ
ตัวอะไรเก๋ๆไหมนะ
เดี๋ยวมาเลยเข้ามา
นี่ตัวที่เก่ง
ดูบอก ก็แอบเขาจะขายเยอะ
นี่ แบบสกายบล็อก บายบาย